สวัสดีจ้า ก้อยแก้ว ละเบ๋อ Channel มาเบิ่งนางประดิษฐ์ ประดิษฐ์ไอ้ที่ดักกุ้ง
สวัสดีครับ
นางประดิษฐ์ที่ดักกุ้งให้ก้อย ก็ว่าอยากไปใส่กุ้งนางเลยว่า เดี๋ยวอ้ายเฮ็ดให้ว่าซั่น เฮ็ดแนวดักให้ สิไปซื้อให้ก็บ่ไปซื้อเด้ เพิ่นว่ามันแพง อันนึงนะมันแพงเพิ่นว่านะ เฮ็ดเอาเพิ่นว่านะ เบิ่งนางสิเฮ็ดออกมาเป็นอะไร ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาทางสมองของเพิ่น ก็ใช้วัสดุที่เฮามีเนาะจ้ะ ก็ไปตัดเอาไม้ไผ่มาแล้วก็นางก็เอากระโปรงมาครอบ เฮ็ดเป็นสามเหลี่ยมเนาะจ้ะ แล้วก็ที่ครอบก็ก้อยตัดเป็นมุ้งเก่าเนาะ มุ้งเก่าที่เฮาบ่ได้ใช้แล้ว ก้อยก็ตัดเรียบร้อย เดี๋ยวก้อยสิเอามาครอบ
เนี่ย โอ้ย มันมีแต่แนวอยากของเพิ่น
บ่แตก
บ่ หนา
แตกแล้วนี่ แตกแล้วนี่
คือบ่แตกน้ำเหลี่ยมนี่ละอ้วน โอ้ แตกซ้ำอันนี้ก็นี่ เสียของเลย
ทุบใส่ไม้ก็ได้
อืม ทำ
นั่นแตกหมด
เสียเลย
สมองอันชาญฉลาดของเพิ่น บอกให้ไปเอาอยู่บ้านพ่อมาดักก็บ่ไป เดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดให้ เดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดให้
เฮ็ดแล้วมันก็เป็นของเฮาเนาะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งนางสิเฮ็ดออกมามันสิเป็นอะไรเนาะจ้ะ ผลิตที่ดักกุ้งจากวัสดุเหลือใช้เนาะ วัสดุที่เราหาได้แบบไม่ต้องซื้อเสียตังค์สักกะบาทนะ กุ้ง ก็จะไปดักกุ้งอยู่คลองข้างบ้านนี่แหละจ้ะ อยู่ใกล้ๆ บ้าน
นี่มันก็จะเป็น
นี่นางก็ตั้งขึ้นมาได้สองอันแล้ว เดี๋ยวก้อยลองไปเอามุ้งครอบเบิ่งก่อน นี่ <laughs> งามปะจ๊ะนี่ งามเสย <laughs> ลายดอกพุ้นเด้ หลังมุ้ง หลังมุ้ง มันเป็นลายดอก บัดนี้ก็สิเจาะขวดใส่นี่เนาะ สามฮู เอาปากขวดมาเจาะใส่นี่จ้ะ บ้า ธรรมดาเด้ นี่ นี่ก็มัดจุกเลยเด้อ เวลานั้นก็แกะออกไปเลย บื้อ อ่ะ เพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดอันนั้น ก็จะไปหาขวดมาปาดปากมันจ้ะ ทีแรกว่าสิหยิบติดไปเลย
สั่นโพด
เพิ่นว่าบ่ต้องหยิบดอก พันๆ แล้วก็อันนั้น ไปอันนั้นเลย ทำแบบง่ายๆ เอาจ้ะ แล้วแต่ ครัวหำใส่ปลาร้าหรือว่าปลาแดก
กอดยังไงไปเลยเนาะ
ปลา
เอาบึ้มๆไปเลย
บึ้มๆไปเลย อันนั้นเลยถ้าเอามุ้งนะมัดเลย มัดสี่มุมมัดเป็นบ่ เออมัดไว้นั่นละ
บ่เป็น
นั่นละมัดไว้นั่นละ นั่นละ แล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาหากัน
เอาจับบ่ถือส่วน
ใส่เหยื่อ นั่นแหละ ดึงขึ้นมา พอแล้วอันทุกเดียวก็พอ
ดึงบ่ได้
เอาซ้ำนั่นละ
เอาซ้ำนี้เลย
มัดอีก มัดอีกอันนึงเออ นี่ก็มาฮอตคลองแล้วนะจ๊ะ นี่ ผลงานของเฮามือนี้มัดมือเลยจ้ะ แกออกนะแม่ค้าเสือกนะ
เอา เดี๋ยวค่อยแกะดู เป็นไงวู้พี่น้องสิหมุนออกบ่ ถือไปแบบนี้ถือแต่ละอันนี้ยาก
มัน สีมนสีมนออกหรือสีมนเข้าได้ <laughs> นี่ก็เป็นผลงานของเฮานะจ๊ะ ประดิษฐ์จาก วัสดุที่เหลือใช้ในบ้านนะจ๊ะนี่
หัวนี้ ออกไว้เนาะโอ้เปื่อยละ
ทิ่มลงไปเลยใส่ไปหลายๆเลยน้องครัวมาตำบักหลาย นี่ก็เป็นคลอง ยาวไปพออดพูนจ้ะข้างหลังก็ยาว ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้ว
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิดมื้อ
5 โมงเลย5 โมงมัน5 โมงมันบ่แน่นแล้วอะ5 โมงมันรวมๆจะไปตีออกคักเลยได้ มองใส่หัวอาหารเพื่อน
บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดฟ้าวๆ
พาวอยากมาทดลองทดสอบเบิ่งเนาะจ้ะ สิคือบอ
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กกันนั้นรถ มันได้กินแห้ง
เดี๋ยวไปเพิ่นเตรียมให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ
ทางไหน
เดี๋ยวลงไปใส่สิใส่ไปทางใด
เขาเจ้าเอื้นกุ้งเขาเจ้าเอื้นจังได
เอิ้นมาได้
เอื้นกุ้งเนี่ยปลาก็เอื้นแบบไหนปลากะตีน้ำตั้มๆ
โอ้ มาเด้อมาเด้อเรา กินข้าวเด้อเรา มัดสยานะไว้คุณ พอแล้วไม่ต้องปลูกมันดอก
ปลูกแหน่สักหน่อย
<laughs> พวกกักหลายกุ้งแนมบ่เห็นเลย ใส่ไว้คืนนึงเนาะจ้ะมื้ออื่นเช้าจังมา
เดี๋ยว
ลุ้น
อันนั้นเดี๋ยวเฮ็ดเพิ่มอีกพี่น้องอันนี้แค่ลองประดูมมึงจะเชื่อว่ามันคือบ่
จ้าลองเห็ดมันก่อน
ลองมึงครับบ่เคยเฮ็ดผมก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดแบบใด อันนี้ก็คือว่าครั้งแรก
ทางนั้นเดเพิ่นเฮ็ดอีหยัง กอไผ่นะ
ฮะ
ไป
ตัวนี้บ่
คือเปลี่ยนแท้ ใส่มองหกหกผู้น้าน้องวะนะ กุ้งมันสิมักอยู่ในสาหร่ายเด้
โอ้ ยากเลย
ก็หามองมันง่ายๆแล้ววะ ถืออันนี้ไปให้เพิ่นเนาะ ก้อยก็บ่ได้ลงไปนำเด้อจ้ะมันลงยาก
อ๋อ
ติดขึ้นมาได้
เอามา
เอามาหมดแล้ว
มีช่วยกันเด้อ อย่าลืมนะ
โอ้อยู่ใกล้ๆกัน
มา ไป โอ้หอม หอม
หอมเหยื่อปะ หอมเหยื่อ
นี่เป็นไรอ้วนโคตรวะ
ฝนมาแล้วน้ำพาไป <laughs> กำลังห้องตึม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 มาฝนกันเลย
คักอยู่คักอยู่หมู
นี่ก็น้ำลดด้วยจ้ะ ปกติแล้วท่วมขึ้นไปฮอดอันถึงฝั่ง
สิบ่ลอยน้ำลงหรอกเนาะ เหลือ
ขึ้นแล้ว บอกให้นางอันเอาเชือกซักไว้กับบ่เอา บ่ซักเลยเอาลักซักไว้ว่าพิษ
เจ้าสิเห็นบ่
เออข้าเจ้าก็เห็นนะเนาะ งอมๆอยู่ ข้าเจ้าก็สิว่าเฮ็ดหยังกัน
โอ้ยไอ้ยังคำเบิ่ง ปากมันบ่อันนั้น อันนี้เนาะ
แบบหกๆเลยบ่คือบ่ไปเอาข้างหน้าผู้คุณ
คักเดียววันนี้โอ้คักคักคัก เอาไหมไอ้นี่ บ่ได้เอา
แก้ว
อันนั้นมาดักปลาไหล
อันใดคะ อันดักปลาไหลก็เอาไปเฮ็ดเรือแหละ
โอ้ลืม ลืม
ดักปลาไหลเพิ่นก็
จับไว้โอ้ความเนี่ย
ได้นะ เอาไปเฮ็ดเรือร้านดักปลาไหลเพิ่นก็ได้ แต่ก่อนนะมาดักปลาไหลอยู่นี่จ้ะ มีอยู่เด้อจ้ะปลาไหลอยู่นี่ พากันมาดัก ตอนที่ยังบ่ทันได้พากันเริ่มเฮ็ด YouTube มาจ้ะ
สียอดดอกไม้ คักบ่
ลายดอกน่ะ
หลายดอก ไหนตัวนี้บ่ ไก่พุดบ่ เรื่องตัวพุด
พุ่นก็ได้
ตัวนี้ก็คักได้มาป้าเนี่ย
เอาแล้วแต่ จักสิถามเฮ็ดหยัง
โอ้ต้องการความคิดเห็นเนาะ
ถามบุละบ่ได้เอาความคิดเห็นเอาจากเทื่อ ถามซื่อ
กุ้ง ต้องอยู่น้ำขางแหละเนาะ
ๆมันแบบนั้นมันอะไรอะ เอาเสือกมัดยาไว้นำ มันคือลอยแท้น้ำมันลึกอ่ะ ปาดปลาพวกคุณ ป่ากระตึกบ่ได้ดอกนอกจากใส่ด่างเด้อไอ้คลองนี่เพราะว่ามิตรเน่ เต็มมือสุดสาย เสร็จแล้ว ได้อยู่6 อันจ้ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าว ไป มัน
คอยเบิ่งพรุ่งนี้ครับ
มันรอลุ้น
เป็นจังไหน
มื้ออื่นเช้าเนาะจ้ะ
ผมก็บ่กล้ารับปากเนาะ ครั้งแรก
เอานะจ้า
เป็นหมูหรือเป็นจ้า
สำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกระเจดาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อยู่ อีก10